สวัสดีค่ะ เช็คอารมณ์ความรู้สึกของเขา ล่าสุด เป็นยังไงบ้างนะคะ อารมณ์ความรู้สึกของเขาล่าสุดนี้เป็นอย่างไรนะคะ เดี๋ยวขอดู คำใบ้นะคะ หรือข้อความที่เกี่ยวข้องกับคุณหรือเขานะคะ กับความสัมพันธ์นี้นะ มีคนที่ไม่ ไม่เปิดเผย ไม่จริงใจหรือเปล่านะคะ เกลียดชัง แค่คนรู้จักต้องเลือกนะคะ มีการเลือกเกิดขึ้น หลง การพังทลายลงไป ของความสัมพันธ์นี้นะคะ ความสัมพันธ์ที่แบบ สร้างมาดีๆ แล้วก็ต้องจบไปอะไรแบบนี้นะ ใจอ่อน ให้อภัยซ้ำๆนะคะ ใจอ่อน มีคนที่ให้อภัยซ้ำๆนะคะ มีคนที่ อาจจะมีความรู้สึก อ่อนแอในความสัมพันธ์นี้ก็ได้นะ ความห่างไกลอาจจะทำให้ความรู้สึกมันลดน้อยลงก็ได้นะคะ ประมาณนั้น เดี๋ยวขออีก เป็นคำใบ้จากไพ่นะคะ รักลวง น้ำผึ้งและยาพิษนะคะ โอ้โห เป็น เป็นทั้งความสุข ความหวานหอม แล้วก็เป็นทั้ง สิ่งที่ ทำร้ายเราในความสัมพันธ์นี้ก็ได้ ครบซ้อนแล้วก็เติมเต็มนะคะ คำใบ้เหล่านี้นะคะ อาจจะเกี่ยวข้องกับความสัมพันธ์ของคุณ ไม่อย่างใดก็อย่างหนึ่งเนาะ มาเริ่มกันเลยนะ เช็ค อาการความรู้สึกของเขานะคะ ล่าสุดนี้เป็นอย่างไรบ้างนะ อืม มาดูซิ ขอดูสถานการณ์ความรักของคุณและเขากันก่อนนะคะ เป็นยังไงบ้าง Page of Pentacles พลังงานชาวธาตุดินนะ ธาตุดินพฤษภกันมังกร Ten of Pentacles Eight of Swords ธาตุลมเมถุนตุลกุมค่ะ King of Pentacles อุ๊ย ความรักที่มั่นคงนะ อืม Five of Cups อืม ทำไมมีการเสียใจเสียความรู้สึกกันล่ะ โอเค พลังงานตอนนี้นะคะ นกรู้สึกว่ามีการเสียใจเสียความรู้สึกกันเกิดขึ้น ก่อนหน้านี้เหมือนพลังงาน มีความรู้สึกที่ รักกันรู้สึกดีต่อกันนะคะ คิดว่าคนคนนี้แหละคือคนที่เราอยากจะ ลงหลักปักฐานนะคะ อยากจะจริงจังกับคนคนนี้แล้วอะไรแบบนี้นะ อืม ทีนี้ขอดูไพ่หนึ่งดาบคืออะไรนะคะ เกิดอะไรขึ้น King of Wands พลังงานชาวธาตุไฟ เมษสิงห์ธนู อืม มีการเสียใจเสียความรู้สึกกันเกิดขึ้นในความรักครั้งนี้ อืม อาจจะ มีการน้อยใจกันหรือเปล่า อ่า อีกคนนึงทำงานเยอะนะคะ ไม่ ไม่มีเวลาให้อะไรแบบนี้ก็ได้นะ แต่จริงๆ นกมองว่า เป็นพลังงานของความรู้สึกแค่น้อยใจก็ได้ พลังงานห้าถ้วยอะ คือคิดถึง แล้วก็อาจจะน้อยใจคนรักอะไรแบบนี้ก็ได้นะคะ ก็เลยทำให้แบบ อาจจะงอนกันในช่วงนี้อะไรแบบนี้ แต่ก็ยังมีความรู้สึกที่มั่นคงต่อกัน ยังรักกันอยู่นะคะ เออ ประมาณนั้น มาดูสิคะว่าความรู้สึกของเขา อารมณ์ความรู้สึกของเขาล่าสุดนี้เป็นยังไงบ้าง The Wheel of Fortune นะคะ คุณยังเป็นทั้งหมดของเขาอยู่ ทุกเวลาทุกนาที คุณอยู่ในความคิดความรู้สึกของเขานะคะ คนคนนี้ คุณสำคัญน่ะ Nine of Swords อยากมาเจอหรือเปล่านะคะ เหมือนอยากเดินทางมาเจอคุณนะคะ Eight of Wands นกรู้สึกว่าคุณเป็น เป็นพลัง พลังงานที่ดีสำหรับเขานะคะ อืม โอ้ Ten of Wands เขาจริงจังกับคุณนะ เออ เขาจริงจังนะคะ เนี่ย ทุ่มเทกับความรักครั้งนี้มากๆเลย เขาอาจจะ ทำงาน หนักมากๆด้วยในช่วงนี้ หมายถึงงานของเขาอะนะ เนี่ย Nine of Wands นะคะ พลังงานของเขาเนี่ย เหมือนเขามีความพยายามที่จะ ที่จะไปต่อหรือที่จะแบบพยายามเพื่อความรักครั้งนี้มากๆเลยนะคะ แต่คุณอาจจะมีความรู้สึกน้อยใจกัน เพราะว่า เขาอาจจะมีภารกิจ เยอะอะไรแบบนี้ก็ได้นะคะ อารมณ์ความรู้สึกของเขาตอนนี้เขาเหนื่อยนะ เขาอาจจะเหนื่อยเรื่องงาน เขาอาจจะมีงานใหม่ๆที่จะต้องทำนะคะ อืม The High Priestess อืม Queen of อ่า Queen of Swords นะคะ พลังงานพ่อไม้แม่ไม้ ชาวธาตุลมเมถุนตุลกุมได้นะคะ โอ้ยเขามีคุณอยู่ตลอดอะในความคิดความรู้สึกของเขาอะแต่เขาอาจจะไม่แสดงออกนะคะ คุณและเขาอาจจะเป็นคนที่แบบแสดงความรู้สึก ออกมาน้อยมาก ในความรักครั้งนี้ คุณทั้งคู่มีอะไรเหมือนเหมือนกันคล้ายๆกันนะคะ อาจจะเป็นคนที่ตรงชัดเจนแล้วก็นิ่งเงียบเหมือนกันก็ได้นะคะอืม Four of Swords เหมือน อืม ถ้าเกิดคุณงอนกันนิ่งเงียบกันไปในช่วงนี้เขาก็รู้สึกรุ่มร้อนใจนะคะ ไม่สบายใจได้นะ อย่างที่นกบอกว่าในกรณีที่ งอนกันอยู่หรือว่ามีประเด็นกันไปเนี่ยนะ เขาก็ไม่ค่อยสบายใจนะคะ เขาก็อาจจะนิ่งจะเงียบนะ อาจจะด้วยภารกิจที่เขาต้องทำอาจจะเขาเขาอาจจะเหนื่อย แต่เขาก็ยังแบบ มีคุณอยู่ในความคิดความรู้สึกของเขาตลอดเวลา เขาไม่ได้สบายใจนะคะ พลังงานของเขาเป็นแบบนั้นนะ ถ้าเกิดแบบคุณงอนกันไปในช่วงนี้ไม่คุยกันเนี่ย นกมองว่าต่างคนต่างนิ่งเลยนะคะ ต่างคนต่างนิ่ง นิ่งเก่งทั้งคู่นะคะ ขอดูซิว่า เขารู้สึกอย่างไรกับคุณบ้างคะ วิสามดาบ เจ็บปวด ไม่สามารถที่จะเอาคุณออกจากความคิดความรู้สึกได้นะคะ พลังงานของ ต่างชาติต่างถิ่นแดนไกลได้นะคะ การอยากเริ่มต้นใหม่ อยากปรับความเข้าใจ The Magician คือตอนนี้อาจจะกำลังคิดหาวิธีการที่จะ กลับมาง้อคุณอยู่ก็ได้นะ คนคนนี้ดูสิ เจ็บปวดเหลือเกิน ขอดูสามดาบหน่อย King of Cups ใช่เขายังรักคุณ รักคุณนะคะ แล้วก็ ความรักครั้งนี้ถ้าเกิดมันมีความเจ็บปวดนะ เขาก็ยังไม่ปล่อยความรักครั้งนี้ เขากอดดาบเอาไว้นะ อืม หนึ่งถ้วย รักคุณนะคะ รักคุณมาก ต่อให้เจ็บปวดแค่ไหนก็รักคุณมาก พลังงานชาวธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนขึ้นมานะ Three of Wands คิด คิด คิดวางแผน อยากจะทำอะไรบางอย่างนะคะ เพื่อที่จะกลับเข้ามาในชีวิตของคุณ เขาจะพยายามอีกครั้งหนึ่งนะคะ เนี่ย เขารักคุณนะคะ ไม่ว่าคุณจะงอนกันไป เงียบกันไปด้วยเรื่องอะไร คนคนนี้ยัง ยังมีคุณอยู่ในความคิดความรู้สึกของเขาเสมอนะคะ อืม พลังงานชาวธาตุไฟ รู้สึกยังไงกับคุณอีก Queen of Cups รักนะคะ ต่างคนต่างรักกันนะ นกรู้สึกว่าอย่างนั้น พลังงานของคุณก็ยังรักเขา เขาก็รักคุณนะ จริงๆมีความรักให้กันแหละนะคะ เนี่ยดูสิ เขาคิดถึงการที่อยากจะเดินทางมาเจอคุณด้วยนะคะ คิดเกี่ยวกับอนาคตนะคะ เรื่องของคุณอยู่ใน ในความคิดอยู่ในอนาคตของเขาเสมอ การไปต่อในความรักครั้งนี้นะคะ การกลับมาคืนดี ส่องคุณมากๆเลยอะ อืม ส่องแล้วก็มีความหวัง อยากหาทางออกให้กับความรักครั้งนี้ด้วย อืม อยากติดต่อ อยากสื่อสารนะคะ อยากให้คุณรู้ความรู้สึกของเขา Eight of Wands The Empress นะคะ คุณยังสำคัญ คุณยังเป็นที่รัก คุณยังอยู่ในใจเขาเสมอ ยังรักที่สุด รักมาก ดูไพ่ The Hangman ไม่มีวินาทีไหนที่จะไม่มีคุณอยู่ในความคิดเขาเลยอะ คือมันมีอยู่ตลอดเวลาแม้กระทั่งเวลาที่เขาทำงาน เขาทำอะไรบางอย่าง มันก็จะมีเรื่องของคุณเข้ามาอยู่ ฟึบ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  เข้ามาในหัวตลอดนะคะ อืม The Devil เห็นไหมเขายังไม่สามารถที่จะแบบเอาคุณออกจากใจได้นะคะ ยัง ยังคาดหวังกับความรักครั้งนี้ เขายังแบบคลั่งคุณมากอะ อืม คลั่งไคล้คุณ ปรารถนาคุณ The Star ความหวัง เขายังมีความหวังกับความรักครั้งนี้นะคะ อืมเขาจะทำยังไงต่อไปนะคะ สิ่งที่เขาจะทำเนาะ มาดูสิ เขาจะทำยังไงต่อไป เอาไพ่สำรับนี้แล้วกัน เขาจะทำยังไงคะ เก้าถ้วย ยังรักนะ ยังไม่ปล่อยความสัมพันธ์นี้ อีโก้สูง นิ่งเก่ง ท้ายที่สุดก็คือแพ้หัวใจตัวเอง กลับมาติดต่อมา อยากเริ่มต้นใหม่ ลดอีโก้นะคะ พลังงานไพ่ King of Swords ใบนี้คือลดดาบลงนะคะ ไม่สามารถที่จะแบบ ไม่สามารถที่จะปล่อยคุณไปได้อะ เขา เขาไม่สามารถจริงๆที่จะเสียคุณไปได้นะคะ เขาต้องติดต่อมานะคะ ไพ่ของการติดต่อสื่อสาร สองดาบก็ใช่นะ แล้วก็เด็กถือคทาเนี่ยนะ เขาอาจจะเป็นคนที่เด็กกว่าคุณได้ด้วย อืม ห้าดาบ The World รักทางไกล ชาวต่างชาติ ต่างถิ่นแดนไกลได้ ห้าดาบ Devil เห็นไหม คนที่มีประเด็นกันไปยังไงก็ตัดกันไม่ขาด อืม ตัดกันไม่ขาดนะคะ ยังไงก็ดึงดูดกันกลับเข้ามาในชีวิตของกันและกันอีกครั้งหนึ่ง คุณยังเป็นคนสำคัญ เป็นคนที่ดีที่สุด เป็นคนที่เขารักที่สุด ถ้าถามว่าเขาจะทำยังไงต่อไป เขาจะติดต่อมา เขาอยากได้รับการให้อภัย เอ่อ เขาอยากได้รับการให้อภัยจากคุณอีกครั้งนะคะ เนี่ยเขารอจังหวะเวลาอยู่ เขาคิดทุกอย่างเอาไว้แล้ว คิดไว้แล้ว เดี๋ยวจะลงมือทำนะคะ เออ อยากได้รับโอกาส ยังมีความรักที่มั่นคงให้กับคุณอยู่ เขาจะทำให้คุณใจอ่อน จะทำให้คุณแบบให้อภัยเขาอะไรแบบนี้ อืม กลับมาเนี่ย นกมองว่าการกลับมาของเขาจะเป็นยังไงบ้างคะ ขอดูซิ Nine of Cups มาง้อแหละ มาง้อนะคะ แล้วก็การกลับมาครั้งนี้ เออ จะเป็นการที่ดูแบบมีการ take action มากขึ้น ดูจริงจังมากขึ้น เอ่อ สนใจคุณมากขึ้นนะคะ ทุ่มเทกับความรักครั้งนี้มากขึ้นก็ได้ ถ้าก่อนหน้านี้เขา เขาแช่ความสัมพันธ์หรือไม่ค่อยมีเวลาให้คุณอะไรแบบเนี้ย ที่ทำให้เกิดปัญหานะคะ เออ ก็มองว่าเร็วๆนี้แหละนะ เขาจะมาง้อคุณเขาอยู่ไม่ไหวละนะ Nine of Swords กับ King of Cups แปดเหรียญ อืม ยังบอกเลยว่าคนคนนี้เขายังมีความรักที่มั่นคงให้กับคุณเหมือนเดิม และ และเขาจะใส่ใจคุณมากขึ้น การกลับมาของเขา เขาจะมีความสม่ำเสมอในความรักครั้งนี้มากขึ้น เหมือนเขารู้สึกผิดแล้วอะ เออ สิ่งที่เขาทำนะคะ ทำให้คุณเสียใจนะคะ เขาเหมือนกับเขารู้สึกผิดแล้ว สำนึกแล้วนะคะ ตื่นรู้แล้ว แล้วก็ได้รับรู้ความจริงหมดแล้ว อืม เขาอยากได้รับโอกาส แล้วก็จะกลับเข้ามาแก้ไขนะคะ อืม ก็คงมีโอกาสที่จะได้เปิดใจคุยกันมากขึ้นนะว่า เออ เกิดจากอะไรนะคะ คุณไม่ชอบอะไร คุณอยากให้เขาทำแบบไหนนะคะ อืม เหมือนจะได้คุยกันได้ลึกซึ้งมากขึ้น เปิดใจคุยกันได้แบบ คือ ยังไงเดี๋ยว คือได้ ได้คุยกันมากขึ้นน่ะเนี่ย เปิดเผยกันมากขึ้นนะคะ ทางในเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกนะ อืม สิ่งที่ชอบหรือไม่ชอบนะคะ เอ่อ อาจจะได้แบบคุยกันนะคะ อ่ะ มาดูกันต่อนะคะ ทีนี้ ขอดูแนวโน้ม แนวโน้ม แนวโน้มของคุณและเขานะ เกิดอะไรขึ้น นี่เห็นไหม คนคนนี้จะพยายามมากกว่าเดิมจริงๆนะคะ ดูเหมือนเขาจะแบบเข้าหาคุณมากขึ้น ทำงานหนักในความสัมพันธ์นี้มากขึ้น แคร์ความรู้สึกของคุณมากขึ้น ตามใจคุณมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะ เนี่ยรักมั่นคงนะคะ ความรักครั้งนี้จะมั่นคงมากขึ้น เขาจะใส่ใจคุณ เขาจะไม่ทอดทิ้งคุณให้อยู่แบบเดียวดายอีกแล้วนะคะ เออ ได้อยู่ด้วยกันนะ นกมองว่าได้อยู่ด้วยกัน อ่า ขึ้นไพ่ The Hangman กับเจ็ดถ้วยเนี่ย นกมองว่าอะไรที่ ที่ทำให้คุณรู้สึกไม่มั่นคงหรือไม่มั่นใจในตัวเขาอะ เขาจะหยุดนะ หรือถ้าเขามีโอกาสมีออปชันในชีวิตเข้ามามากมายเนี่ย เขาก็จะหยุด อืม เขาจะหยุดนะ ขึ้นไพ่ Hangman เขาจะหยุดทุกสิ่งทุกอย่างที่ทำให้คุณรู้สึกไม่ปลอดภัยในความรักครั้งนี้ แล้วก็จะแสดงออกถึงความรักที่จริงใจให้กับคุณ แน่นอนการกลับมาครั้งนี้ เขาจะ จะให้ความรักคุณแบบมากมายจริงๆ พลังงานของหนึ่งถ้วยนะคะ ความรักที่มันแบบ ความรักที่มันมากมายจนเอ่อล้นใจนะคะ เป็นความรักที่อาจจะชดเชยช่วงที่ผ่านมาก็ได้ หรือว่าเป็นความรักที่กลับมาคืนดีกันแล้วมัน มันหวาน มันสดชื่น มัน มันชื่นใจอะไรแบบนี้ก็ได้นะคะ มันทำให้เรารู้สึกใจฟูนะคะ ประมาณนั้นเนาะ เก้าไม้ เขาจะ เขาจะรักษาความรักครั้งนี้มากขึ้น เขาจะหวงแหน เขาจะเห็นความสำคัญ โอ้โห ขึ้นไพ่ The Empress ดีงามนะคะ ก็คือคุณจะเป็นที่รักอย่างแน่นอนนะคะ บุคคลสำคัญสำหรับใจเขาอะไรแบบนี้นะ ประมาณนั้นเลย คุณคือคนที่จะถูกรักนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย แน่นอนคนที่ คนที่จะทำงานในความสัมพันธ์นี้ก็คือเขานะคะ เออ ประมาณนั้นก็คือความรักครั้งนี้คุณมีโอกาสได้สมหวังนะคะ เนี่ยมีข่าวดีนะคะ มีเรื่องน่ายินดีเกิดขึ้นในความรักของคุณนะคะ แนวโน้มเป็นไปในทิศทางที่ดีนะคะ คุณและเขาจะเข้าอกเข้าใจกันมากขึ้น จะมีความสุขในความรักครั้งนี้มากขึ้นอย่างแน่นอนนะคะ นี่ก็คือพลังงานของคุณในคลิปนี้นะ อ่า ขอมอบพลังงานดีๆจากคลิปนี้นะคะ ให้กับเพื่อนๆที่เข้ามาเจอคลิปนี้นะคะ แล้วก็ขอให้คุณมีความสุขในความรักกันทุกคนเลยค่ะ เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ สวัสดีค่ะ